ก็อันนี้เดี๋ยวรอขึ้นรถเมล์ครับ วันนี้น่าจะขึ้น สาย4แล้วไปต่อสาย95หรือ33วันนี้ขึ้น2สายเลยนะครับถึงจะถึงที่หมายได้ครับ ครับเดี๋ยวขึ้นรถเมล์ก่อน
ได้กู
นี่ก็ มาอยู่บนรถเมล์สาย4นะครับ
เจ้าเดิมเหมือนเดิม
โอเคครับ
นี่ไหมคันนี้ไหม
ตอนนี้ก็เพิ่งจะลงรถเมล์นะเดี๋ยวมาต่อ
<laughs> ไม่ ชอบไง
อันนี้โอเคเลยนะ
แต่นี่นะ
สายนี้33เนี่ย
ไปทางโน้น
อันนี้ครับ สาย33
เฮ้ย33นี่นั่งสบายเลยนะเนี่ย
เนี่ยรถเล็ก
แรกนึกว่านั่งแออัด
ก็ อ๋อขึ้นตรงนู้นเหรอ
ตอนที่บอยทางโน้น
นู่นเลยใช่ป่ะ
นี่ไม่ได้จอจะซับหน้านี่แหละ
อ๋อนี่ไปจอดเฉยๆ
ตอนที่บอยขึ้นน่ะแน่นเอียดเลย
ก็ เดี๋ยวเราก็มีอีกต่อนะครับเพิ่งจะลงจากสาย4จากยูซาน่านะครับอันนี้เรา จะมาต่อรถ ไป เจดีย์กลางน้ำนะ แดดร้อนครับ นะครับสาย33ครับอันนี้ไปแต่ว่าคนเยอะเดี๋ยวรออีกคันนะครับเพราะเรานั่งไกลนั่งสุดสายเลย
นั้นได้ไหม คันที่เราดูเมื่อกี้
เอ๊ะ เป็นในสะพานเหล็กเนี่ย
อืม
ทางเก่า
ทางรถไฟสายเก่า
นี่ไงพี่ เราเข้าไงใช่
อ๋อ
อะไรอ่ะ
วัน
อ๋อมีสะพานเหรอ
เดี๋ยวว่าทำใหม่
จะสร้างใช่ไหม
อันนี้ วิ่งข้ามแม่น้ำ อันนี้แม่น้ำปะโกเนี่ย ใช่ปะน่าจะปะโก แม่น้ำกว้าง
เกาะกลางน้ำด้วย
ใช่ตอนนู้นไง
ใช่ครับเส้นเดียวกับเราแหละ
เออใช่ที่นี่อะไรมันก็อันนี้
จะ
เลี้ยวนี่สะพานเนี่ย
มีรางรถไฟ
เราเลี้ยวไปนู้นก็เจอ
ขึ้นไป
อยู่ระหว่างไอ้สะพานสองฝั่งนะมีรางรถไฟวิ่งด้วย ตรงกลางเป็นรางรถไฟ
ไอ้รางนี้รถไฟยังวิ่งได้อยู่นะ
รถไฟผ่าน
มีรถไฟวิ่งอยู่
ตอนนี้ก็ถึงเพิ่งจะลงรถนะครับ ในตัวเมือง เสียมแล้ว ก็เดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆก่อนไม่รู้ ข้ามเรือตรงไหนจำไม่ได้ละ น่าจะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นล็อกร้านค้านะ เป็นอาคารเป็นล็อกมีเบอร์ อันนี้ขายอะไรเนี่ยโอ้โห มีปลาแห้งฮะ ตอนนี้เพื่อนๆก็เดินอยู่ข้างหน้าครับก็จะเดินไป ขึ้นเรือที่จะข้ามไป เจดีย์กลางน้ำนะครับ ตรงนี้ถ้าเราขับรถมาก็เอารถมาจอดตรงนี้ครับเป็นลานจอดรถ ลานจอดรถ น่าจะเสียตังค์นะผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระในวัดนี้ก่อนครับเห็นเพื่อนๆเข้าไปในวัดละวัดนี้อยู่ตรงข้ามท่าเรือข้ามเจดีย์กลางน้ำเนี่ย ในวัด ครับ วัดนี้ไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไรนะครับอยู่ ตรงข้าม ท่าเรือข้ามเจดีย์กลางน้ำนะครับก็ สวยงามดีนะครับ นี่เขาเพื่อนๆมาเข้าห้องน้ำอ๋อตรงนี้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ဒီမှာတော့အာယုနောက်နေဒီမှာတော့မှမိမဖောင်းကရကိုရအိမ်ပြန်လာပြီ
พี่เบิ้มขี้
ห้องน้ำนี่น่าหาห้องน้ำใหญ่
အဲ
พี่ขี้นานเหมือนเดิม
ဒါပဲတော့
ครับอันนี้เป็นห้องน้ำตรงนี้เป็นร้านตัดผม
เข้าก่อนเลยเดี๋ยวจ่ายนี่
คนเดียวละ
ไม่ใช่ก็พี่ไม่เข้าหรอ
นะครับ
ไม่เข้าหรอဘယ်လောက် လဲဆရာ
ฉี่ไหม นี่
နေရတဲ့တောင်းလွယ်
โอ้ย
တယောက်ပဲလေတယောက်ကိုတရား
ล้างมาให้
โอเคครับเดี๋ยวเราสรุปจะข้ามไปเจดีย์กลางน้ำก่อนแล้วขากลับจะแวะวัดเมื่อกี้ครับ แต่ว่าก่อนข้ามเนี่ยต้องซื้อกางเกงขายาว นะครับเพราะว่า
ฝั่งโน้นอ่ะตรงโน้นมีของผู้ชายอ่ะ
ที่วัดนี้เขา ทั้งผู้ชายผู้หญิงห้ามใส่ขาสั้น
ရှိတာယောက်ျားပေါင်း ရှိတယ်ယူထက်လိုက်နိုင်ပြီယူ
มีด้วยเหรอ
တန်ပေါင်းယူလေ
แต่คราวนี้ก็ใส่กางเกงขาสั้นเลยต้องหาซื้อกางเกงเปลี่ยนเป็นขายาวนะ
โอ้เสื้อสวยคุณเตอร์เนี่ย เหมาะกับคุณเตอร์เอ้ยตัวนี้สวยนี่ XL
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งฮะอะไรเด็กแนว
เฮ้ยตัวนี้สวยคุณเตอร์ใส่แล้วไม่อ้วนเป็น L
ฮะ ฮะ
အဲ့ဘောင်းကြိုက်ဦးကတရားပေါ်တက်နေမှာ
โอ้ยอันนี้ใส่ไม่เป็นแบบเป็นแบบผู้หญิง
ตรงจุดนี้ก็เป็นจุด
กางเกงวอร์ม
ที่จอดรถเหมือนอีกจุดหนึ่งครับแต่ว่าทั้งรถโดยสารน่าจะเป็นกลุ่มรถโดยสารมากกว่าตรงนี้ครับ ส่วนด้านหน้านู้นก็น่าจะเป็นที่ข้ามละเป็นที่ข้ามที่จะข้ามไปฝั่งนู้น ค่อนข้างจะเงียบเหงาครับผมมาเมื่อ2 ปีที่แล้วเกือบ3 ปีที่แล้วเนี่ยคนเยอะมากตอนเดินนี่คนเต็มเลยนะ
อ๋อ
วันอาทิตย์
เดี๋ยว
อันนี้
นี้ล้างเลย
นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมีแต่คนพม่าเที่ยวก็จะน้อยหน่อย เพราะโซนพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติมากันนะ ตกลงก็มาซื้อเสื้อครับคนละตัว2 ตัว ในโชว์นี้เสื้อแบบไหน
ของคุณเตอร์
อันนี้เสื้อผมซื้อนะ
ของคุณเตอร์เขียนว่าอะไรเนี่ย
ဟယ်လို
เจเยพยา
ตัว
ကြောက်တန်းနေလား
เจ้าจ่า
ဟမ်
นะตัวนี้เท่าไหร่ 4,000 จาร์ด
4,000
4,000 จาร์ดก็ 70 กว่าบาท
အော်
โอเคอยู่
70 กว่าโอเคถือว่าไม่แพง
70 บาท 70 บาท ก็จะโอเคเนื้อผ้าดีใช้ได้เนื้อผ้าน่าจะใส่มันเย็น
ဒီမှာ အိမ်ကောက် ဝယ်နေတယ်
นี่สีขาวพี่นะ
สบาย นะตกลง
โอ้โอเค
ဟမ်
ใส่แล้วสว่างตัวสว่างขึ้น
ကြောက်တန်း မှာကျောင်းပြရ မှာ
นี่ตรง XL
เราก็มาช็อปเสื้อ
ဟိုက
แต่ถ้าสีขาวนี่
คนละตัว 2 ตัว
ခေါင်း ကြီးမြင် လာတော့
เอาตัวนี้ดีกว่า
L
คนละไอ้นี่ละกัน
อันนี้ก็มีคน
คนละกำละกันไอ้สองคนกำละกันอ่ะผมถือให้
ฮะ
แล้วก็ให้เขาไหม
อันนี้ก็ขาย
ไป100 200พอ
มาขายดอกไม้เต็มเลยกำละ 3,000 3,000 จาร์ด อ่ะเดี๋ยวกัน เอากำเดียว
တော် ပြီတော်ပြီတော်ပြီပြီးကြရတော့
เอากำเดียวพอ
เดี๋ยวจันไม่ให้
กำเดียวพอ ไม่เป็นไรครับ <laughs> กำเดียวพอ
กำเดียวพอ
ได้
ไปนะดูครับ ซื้อดอกไม้ที่หนึ่งคนมารุมเพียบเลยขายดอกไม้
ฮะ
นะครับอันนี้ก็
จ่ายคนละ5,000จ้า5,000
ก็จะเป็นค่าเรือข้ามฟากนะ ไป ครับ เขาเรียก
คนละ5,000
5,000เดี๋ยวจ่ายก่อนได้ป่ะเดี๋ยวให้
ได้
อ๋อ ค่าเข้านี่คนละ 5,000 5,000 จานนะคนสำหรับต่างชาติ เดี๋ยวจ่าย
ခဏကဒီမှာအဲ့တော့ပါမမပါဘူးဆိုမက်ဆေးဒီဘက်မှာယူပေးပါနော်
รองเท้าไว้ไหนรองเท้าเราต้องนะจ๊ะ
ถอดไม่ถอดเลย
ใส่ไปเลย
ไหน ทุกคนต้องถอดรองเท้านะครับมีถุงให้ใช่ป่ะ
เนี่ย
เก็บไว้ที่นี่แหละรองเท้าเนี่ย
อ๋อ
ไม่ให้ข้าไป
อ๋อไม่
เอารวมๆกันไปดิ
แล้วก็
เดี๋ยวมาเล่มมีไง
อ๋อ
นี่
เข้าเหรอ
ครับ
ค่าเข้า
เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวรองเท้าก็
จ่ายเก็บไว้
ถอดไปฝั่งนี้เลย
ได้เลย 60
มันเท่าไหร่
เอาเรื่องอะไรตีเดียว
เท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ตอบนะ
ฮะ
ဆက်လေလည်းမကောင်းဆက်လေလည်းမဟုတ်ဖြစ်မှာလဲလဲလဲ
โอ้ คนไม่เยอะแต่วุ่นวาย
ค่าเข้าจ่ายที่ไหนอ่ะ
ใจนี่แหละ นี่อ่ะ
คนละ 3,000
นี่ก็
โอเค
ได้เลย
คนละ3,000
เอามา2,000
ငါတော့5,000
ฮะ 5,000
เออพอ
ต่างชาติ 5,000
မတော်ကြီးเนี่ย
ฮะทั้งหมด 5,000
5,000
โอเคทั้งหมด 5,000 จานครับ4 คน
1,200
เออ
ไม่เป็นไร
นี่ก็ไอ้พอ
นะครับ
ไปกันรถใหญ่ไง
ตอนนี้ก็คือฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเจดีย์กลางน้ำครับ
โอ้ย ร้อนแน่ๆเลย
โอ้ไปขึ้นเรือเหมือนเรือประมงเลยเว้ย แต่เช้า ไป อันนี้เข้ามาจากฝั่งนู้นถูกปะ
เออใช่พี่ก็กลับมาก็ไม่เป็นไร
โอเค พื้นร้อนมากดูดิขาเปล่า
มารอ
มาลงเรือลงเรือ เรือคล้ายๆเรือประมงเนี่ยครับมาดัดแปลงมีเก้าอี้นั่ง
โอเคป่ะถ่ายดิ
ครับ แต่พอ นั่งในเรือแล้วก็เย็นสบายนะไม่ร้อนลมพัด
ทิ้งเรา
วันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันหยุดของพม่าครับ เป็นวันพุธ
လိုက်ပါစီပတ်စံပေးရပါ
ก็ คนท่องเที่ยวเขายังน้อยอยู่ครับไม่ค่อยเยอะ
ပေါ်မှာ9000ပေးရပြီပေါ်မှာ9000ယူလိုက်တော့
นั่งเรือแป๊บเดียวครับ ประมาณสักไม่ถึง5 นาทีก็ถึงแล้ว